แล้วเราไข่ไก่แหละนั้นเอ้ยเนาะ
อืม
เออ
สองหัวสองหัวครับ หัวคืออยู่นี่ตรงนี้อืมอืมหนึ่งหัวแล้ว
ใหญ่
เออหัวเชิงใหญ่กว่า
ยงได้หลายหัวเลย
นั่นแป๊บเดียว
ใหญ่มือ นั่น
<laughs> แป๊บเดียว
อืม
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องนันสปิว channel นะครับ วันนี้มาขุดมันแซงหมดมายีนกมันนก มาสามคนครับ คลิปคลิปแรกเนาะพี่น้อง มาขุดมันนก หลายปีแล้วไม่ได้ขุดครับ ไม่รู้ว่าจะลืมวิชายังครับ นะครับ มาไม่ใหญ่ครับ กับป่าครับ ขุดมันนกครับ ไปครับ เดี๋ยวไปหาดูต้นก่อนนะครับ ดินงามจริงๆ
โอ้ยมันเป็นวงจริงเนาะ ที่หลายนี่เลยถึงพามึงมาขุดขึ้นในวงหัวหย่อนหลักของมัน
หอมพุ่งเลย มันเป็นป่ามันนกมัน
ก็ตีป่ามันเนี่ย
มันไม่รู้
เออ
แล้วก็ตีป่าหมดเนาะ
ป่ามันเนี่ย ก็นั่นเองขึ้นตรงนั้นโยม นั่นน่ะพกไม้บนที่ขึ้นที่เองขึ้นเน่นขึ้นไปพุทธนั่นน่ะ ที่ขึ้นตรงนั้น เองเดินเลาะเออรอดพุ่มแบบตามมานั่น
ตามขึ้น ตามขึ้นเดินไปขึ้น
เออรอดพุ่มแบบตามมานั่นมาน่ะ
อันนั้นมันต้นมะขามนี่
แค่ตรงนี้มัน
น้องโคกกว่านั้น
เอาเลย โอ้รอยขุดประมาณนี่นี่ครับรอย
เมื่อวานนี่ดิ
มาใหญ่กับป่ามาขุดประมาณนี่ครับ
มาวัดนี่
แค่นี้เลยดิ
แต่ต้นต้นหาไม่เจอดอกพี่น้อง รอยก็
ป่าจะลองฟื้นนั่นดู
ถางป่ามาแล้ว
ตีป่าเมื่อไหร่หรอ
หา
ไม่เห็นต้นครับ
ลองฟื้นกันเด้อ นี่เด้อฟื้นยังไงวะ
ขึ้นมาจะจำนั่นแหละเออ
มันว่าจะลากมัน
ดีทุยทุย ดินดินมันหนีไม่ลงหัวดีแต่
ลงหัวดี
ลากมันลงมาเมื่อ
มันจะหัวใหญ่นั่นนี่
นี่ใครไม่เคยเห็นก็รากมันจะเป็นแบบนี้นะครับรากมันนก นี่นะครับ ลงหัวลงตียังลงแล้วลงแล้วนั่นหัว
นี่ แต่หัวไม่ใหญ่หรอกวะนี่ ลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
นั่น
กูจะ
นะ
นั่น
พูดได้นี่นั่นเด้อไม่ใหญ่
นั่นโชว์มา
พูดได้นี่
นี่ครับหัวมันนกครับ
หัวมันนกหัวมันนก
แถวบ้านแถวโคราชเรียกมันนกครับ แถวอีสานเรียกมันแซงมันแซง
มันเอง หัวนึงแล้วเนี่ย
หืม
หัวนึงแล้ว
นี่นะครับ
อย่างเลย
ลากมา ลงสิ ลงสิได้ไหม
ดูเลย
ลงมันก็ใหญ่นะ
นี่ครับ ลงลงติ่งสองติ่งเลยนะครับ ลุ้นมาลุ้น
ของป่าจริงเยอะแต่ว่ามันไม่
เดี๋ยว
มันไม่ใหญ่ฮะ
จะใหญ่ไหมแหละงานเลยนี่ โอ้ มาใหญ่
ไม่มีหัว
เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน
ไม่ใช่มันมีอันลึกอันนี้อันใหญ่เลย
นี่นี่อันนี้แหละเอ้ย ตรงนี้อันนี้
มีอันใหญ่หรอวะนั่นแหละมีอันนั้นแหละดูแล้ว
จะมีอันนี้แหละ
หัวมันกินแล้ว
กันเลย
อืม ก็นั่นน่ะเนี่ย อ่า
นี่นะครับหัว
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าไข่ไก่เลย
ผมยังเนี่ย
เนี่ย
หัวใหญ่ไหม
เราไข่ไก่
เท่าไข่ไก่เลย
อันนี้เดียว มันเดี๋ยวว่าอันคือ
เนาะหากินกันไปเนาะ เมดเมดรุ่นนี้ก็ไม่มีใครหาแล้วครับ
มีใครแล้ว
หมดเลย
เบิดแล้ว
มีปัญหาดอก
ตัวนี้ก็ราคาสูงหน่อยถึงกิโลละร้อยยี่สิบบาทแล้วครับ ทุกวันนี้ อ๋อมีหัวมีหัวครับมีหัว ลงติ่งแล้วครับ สองหัว เนาะ
เพลินดูพูดจัง
อืม
นี่นะครับ
เออ
มันนกมันแซงมันนกมันแซง
หัวใหญ่สักทีหัวผมนะ
สองหัว
แล้วเราไข่ไก่แหละนั้นเอ้ยเนาะ
เออ
สองหัวสองหัวครับ หัวคืออยู่นี่คนรุ่นนี้ อืม อืมหนึ่งหัวแล้ว
ใหญ่ได้ไหม
เออหัวเชิงใหญ่กว่าเขา
นั่น
พอกัน
<laughs> ยงได้หลายหัวเลย
นั่น
แป๊บเดียว
ทำไมใหญ่มือเดียวนั่น
<laughs> คุยแป๊บเดียว
อืม
ใหญ่มือเดียว เคยได้หลายมือ รู้เหรอ
ลองถึงหัวแล้วเจ้าหัวเจ้าหัวใหญ่ไม่ใหญ่นี่
อืม
ไม่น่าใหญ่นะ
ใหญ่เดียว เอาหลายกัน
นี่ครับ
เออ ถ้าได้มันเดี๋ยวจริงลงนี่
หนึ่งหัวครับ
ถ้าได้มันเดี๋ยวจริงๆมันใส่ไม่ได้
กินน้องนะ
เออลุงแกทับจ่อยหัวนี่
อ่ะ
อืม
รับเลย เอาลากลาก
หัวไม่ใหญ่หรอกแตก
ลาก
พี่น้องอืม
เออ
นี่ครับ ซับ
อืม
ครับ
อืม
ไม่ใหญ่ นิดเดียว เยอะ
ครับครับ
ซับแล้วซับแล้ว
เออ
นี่นะครับ มันกำลังงอกหนอนะครับมนก
งอกเนี่ย
นี่ครับหนอจะเป็นกันนี้ ใบมันร่วงหมดแล้วครับ ไม่เจอต้นแล้วครับเจอแต่เงาครับ
กูได้อะไรนี่
อันนี้ฝังไว้นะครับไว้ปีหน้า มาขุดใหม่ได้ครับ
ไหนมาตรงไหน
จ้ะ
โอ้หัวใหญ่เว้ย
เดี๋ยวอุ้ยเ
นั่น
อ๋อ
โอ
อาไปหาไปสนุก
้
นะครับ
เกินเดียวได้กินกันแล้ว
เออ
ต้องใจเย็น
ต้องใจเย็น
ว้าใหญ่กว่าไข่ไก่ครับตัวนี้ หลายปีแล้วไม่ได้ขุดครับ แต่นี่เป็นคลิปแรกเนาะ พยายามขุดถือจอบมาเด้อพี่น้องถือจอบมา
ถึงได้หัวเลยลุงเรื่องนี้ขุดอยู่กัน ถึงมาได้มึงเลย
อยู่บ้านนอกหาอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้อง อยู่ในเมืองโอ้ยแออัดครับ
เออ
นานของป่าเห็นไหมยกโจนสูงด้วย นะครับ หัวใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่ เออ
ปูนมันนั่นเด้อตามัน
เบื่อแล้วไปอยู่นั่นเกอยู่เกหกเจ็ดเดือนนั่นก็เบื่อแล้ว อยู่เดือนหาหากินไม่ได้ดิซื้ออย่างเดียว
อยู่บ้านนี้ก็อยู่ได้อยู่ก็จะบ้านที่อยู่
โอ้พี่น้องดูดู
หากินก็ง่าย
หัวนี่คือเยอะนี่นี่
นะ
นี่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 
เอานั้นเอาขายเขา เออหัวนี่คือ
กลับกล่องได้ไหม
อืม เออ
ว้าวเอาอีกแล้ว
เอาอีกเลย
นอนแม่ดูอ่ะ
ไหนนั่น
เอาอีกแล้ว
น่ะ
นั่นเดียว
มันกับเพื่อนนี่ก็แบบนี้
อ่ะ น้อง
มันเพลินเนี่ย
เบย
เฮ้ย
ไม่ยายมันได้แบบนั้น
สองหัวนี่ น้อง
ก็ไม่ยายขุดไม่ถึง
ดูดูสองหัวนี่
อืม เอาเถอะค่อยเอา
ไป
ไม่ยายแค่แขนเดียว
โอ้ลูกติ่งอย่างไร เดี๋ยวลากมันเชิงนั่นแหละ
ไอ้ฉันนะเอ้ย <laughs> ลืมเลยไอ้ฉันนะ
หัวที่สามครับที่สามไหมหัวที่ห้า
อืม เห็นละ
นั่น หัวที่ห้าครับ
นั่น
นี่ นี่ อันไหนหากินได้ก็หาลงครับ หากินทุกรูปแบบครับ
สุด
ลงติงแล้วลงติงแล้ว จักหัวใหญ่ไหมดอก
หัวใหญ่แยกอีก
จักหัวใหญ่ไหม
มันได้กินไปเลย
อืม มันจะได้นั่นอยู่
เด้อดูดูขาดหัวหน่อยดิ
ไง
หัวไม่ใหญ่หรอก
โอ้ยใหญ่ใหญ่หัวใหญ่ไหน
ไหนล่ะ
มันอยู่ มันใส่ซื้อตรงนั้นโอ้
ตาของกินไป
ว่า มันเหมือนจะ
นี่ครับ
อืม
มันจะลากมันขาดไง นี่ครับหัวมัน
โอ้หัวเถอะ
ไม่ใช่เออ
ลงติ่งแล้วครับพี่น้องลงติ่งแล้วลงติ่งแล้ว
มันจริงด้วย
ถ้าขยันขุดมันได้กินจะได้น้ำ พวกอีเมลมันไม่ขยันดอกอีเมลก็อีเคลื่อนอ่ะ
ใกล้ใกล้ใกล้
ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้สมพ่อ
ไม่
หาหัวโชว์ขึ้นมาข้างบนเนี่ย
ขึ้นมาบนแล้วเออ
หัวขึ้นมาข้างบน
เออ
ก็ยังว่าอยู่หาติ่งมันเอ้หาติ่งติ่งนึงไปไหนวะ
แต่เสียขุดหัวมันขึ้นมาแล้ว
หัวขุดหัวขึ้นมาแล้ว นั่งทับใบวะ
ทำหัวน้องเจียว เออนี่นะนี่นะ ไอ้เจ๊ไม่ได้ เดี๋ยวคิดไม่ได้
ลงติ่งแล้วพี่น้องลงติ่งลงติ่ง
พันธุ์เกียวมูมีปัญญา
จะ
เกี่ยวมีปัญญาเอง
น้อยเดียว เข้ากันเลย
อืม
นั่นดีเนาะมันก็ได้มีต้นน่ะ
เดี๋ยววะ กำลังแทงหนอครับกำลังงอกหนอ
เดี๋ยวนี่กำลังแทงสองเดือน
กำลังแทงหนอ
เวลาเราเขาพูดเลย
มาหลุดกันมีติงละมีติงละ
ฮะ
มาหลุดกัน
หัวต้อง
นี่ครับนี่ครับ หนึ่งหัว หัวไข่ไก่แหละ
ไหน เออเอาไปรูด เออคอยช่วยเจ้าอันนั้นเลย
หลากแข็งแข็งจะหัวมันจะดีครับ
แต่โป่งกินนี่ก็เออ
เดี๋ยวอีก สองหลัก
เออ
สองสามหนึ่ง
ไม่อยากลงเลย
นี่มีการเล่นนอก ซื้อกะทิไปเลยมั้งซื้อทั่วป่ะ
ต้องเล่นนอกเราแล้ว
ดูถูกใครดูถูกใครดูถูกใคร
เออ
มาอีกแล้ว นี่
เออ
อันนี้หัวที่ห
เออหัวัดี
วที่สองครับ
เออ อันนั้นได้หัวดีอยู่
เอานี่ เอาไว้ป้าก็ยายไม่มาเลยนะ
มันมาแล้วเออ
หัวที่สามครับ
โอ้ย ลูกคนที่น้ำมืดเลย มันต้องเขาร่มก่อนเลยโยม
มาดูหัวที่สี่
เออฮะ
นั่นมันพูดได้เลย
เออ
นี่สองหัวซ้อนพี่น้อง
น่ารู้อ่ะ
ห้าหัวแล้วครับ
พูดยังไง
เดี๋ยวเขาร่มก่อนในนั้นไม่ใหญ่ ไม่ไหวเดี๋ยวไปไม่ไหว
ห้าหัวห้าหัว
เดี๋ยวขึ้นน้ำไม่ไหวเขาร่มตรงนี้ตรงนี้
ติ่งคู่ครับอันนี้ หลากเดียวได้ห้าหัวครับ
โอ้ไม่ได้ตาม เออ เออโอ้หัวโคลงแค่ดีน้อยนานอู้ เออเดี๋ยวไม่อยากเขาลงคนที่น้ำมืด ไม่ไหวเดี๋ยว ไม่ไม่ไหว
อืม ครับ
อืม
เหลืออีกหลากหนึ่งเหลืออีกหลากหนึ่ง
อืม
ปึ๊บอืม
เออได้ <laughs> เออกระตาดีหน่อยนั่น
ครับ ว้าเลยนี่ยง
เออดูว่านั่น
อันนั้นได้หลาย
หวานด้วยเป็น นะ นั่นมา
เฮ้ยนานๆนานๆทีมาขุดเนาะ
อืม
พอได้อยู่
<laughs>
พอได้อยู่
อืม
เอ้า
อ๋อ เพิ่งไปไว้นั่น
หึ
เพิ่งไปแล้ว
นอน ฮะ นี่ครับ
ดูหัวดูน่ะเออเออโยมอันนั้นมันคนได้หัวอย่างนี้
เออนั่นโอ้ย คนตายด้วย
เออ เอาไปเชื่อลูกเออขึ้นไป
เดินเลยเวลาไม่ได้ไปหลักไอ้ซ้ำตายเลยซ้ำที
อืม อืม
สุดจอย
อ้าวนี่คือหา
ตามอีหลากหนึ่งพี่น้อง ตามอีหลากหนึ่ง นี่เงาเงาของเขาจะเป็นกันนี่ครับ มันไม่งอก ต้องรองอกหนอครับจะเห็นต้นครับต้นมันออกแดง
น้องออกงอเห็นมันเดี๋ยวนั้นเนาะ
เออ
ๆใช่ ถ้างอกหนอต้นมันจะแดงๆ
มันจะเห็นต้นนั้นไหมล่ะ สีนี่ต้นมันตายเมื่อดาเลยเนี่ย
น้ำมันท่วม เอาทางไหนนั่น ตรงนี้มันจะมีไหม
เอ๊ะนึกว่าตรงนี้ตรงนี้กันเลยนี่
นี่
แม่ต้องเอาลมเนาะกลางคุด ไม่เอามาหรอไม่รู้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน อืม นี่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  เห็นยังพี่น้องเห็นยังอืม
โอ้
แต่รุ่นนี้ก็โอเคเลยดิ พี่น้องกองเดียวกองเมื่อกี้ กองเมื่อกี้นี่ สิบกว่าหัวเลย แป๊บเดียว มีแต่หัว งามๆเลยพี่น้อง มันแซงมันแซงมันนกมันนก นี่ก็ไม่ใหญ่
ป้าดิไม่เจอหัวเลยมัน
อืม หัวใหญ่เลย
หัวปุ๊บ เนี่ยหัวยานวางไว้ปุ๊บไป
นี่ขุดสู้แดดครับพี่น้องเอ้ย ขุดสู้แดด ใจไม่เอาก็ไม่ได้กินนะครับนี่
โอ้ยจะไม่เอาไม่ได้ทิ้งเลย
ไม่เอาไม่ได้กินเลย
ขนาดไม่อยากเห็นฮักหนู ยังถูกกัน ผมยังมาสู้เฉยๆ
ใจไม่เอาก็ไม่ได้กิน
ฮะ นี่หนุ่มแต่นายนี่มองเห็นหลากคนไหนนายเอ้ย
ได้เลยนั่นอันล่างอีกอันนึงอ่ะ
เออ
ไม่ไม่เห็นเดิมเลยนะ
บาง เออ
อะไรอันนั้นลากแข็งเลยนะอันล่าง ทุนหัวแรกก่อน
อืม ชุดชุดชุด
นั่นหัวมัน
นั่น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่หัวมัน
อืม
สามติ่ง
อืม
เดี๋ยว
ไม่ได้
นี่ดู
ลงนี่แหละ เออขาด
เออ หัก
หัก
หัวขาดนี่
ขาด
หัก
หักหัวอยู่นี่แหละ
นี่อีกหัวยังนั้น
ก็นี่แหละติงมัน
ไม่ใช่
นั่น
คนละอัน
นี่
อืม
นี่ติง
น่ะ
นะ เมื่อยัง
จะนุกได้นั่น
เมื่อเดี๋ยว
มันขนาดเพื่อนเลย
เขาจะ อยู่หลักมันเป็น
อืม
ไปหาลูกหา
ไปว่าเขาโคมันหิว
อืม
นี่พี่น้องเนาะ กูได้อยู่ พอได้แกงอยู่พอได้แกงอยู่หัวใหญ่ๆหัวใหญ่ก็ได้อยู่ หัวใหญ่ เป็นมันมันนกหัวกลมครับหัวมนๆเนาะหัวไข่ไก่เนาะ ก็หลายปีแล้วผมไม่ได้มาขุด หกเจ็ดปีแล้วมั้ง ตอนนี้จะเป็นปีแรกครับ กิน มันจะงอกหน่อใหม่แล้วครับเลย แม่ใหญ่ชวนมาขุด ชวนมาขุด ก็ได้เท่าที่เห็นนะพี่น้อง ก็ของหมู่แม่ใหญ่ยัง ให้แกเดินไปรถก่อนครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ นี่ผมได้แค่นี้แล้วครับ จะกลับแล้วครับ แดดร้อนนะกุด กลางแดดเลยเนาะพี่น้องกุดกลางแจ้งเลยไม่มีลมครับ รอยไมโครก็ตีป่า รอยไมโครก็ตีป่าหมดครับ มันไม่มีลมครับ เนาะ อย่างที่เห็นพี่น้องได้พอได้กินอยู่ ถ้าชอบช่องนี้ก็กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมีโอกาสจะมาแก้ตัวใหม่ครับ ก็ได้อยู่กับกับสองโลแล้วป่ะพี่น้องนี่ ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปดูของมาใหญ่ก็เนาะของป่าเนาะ ไปครับ
ว่าอะไรกัน
นี่ดู พอได้กินอยู่
เออเขาจะกินได้หรอคน
อืม นี่ของป่า นี่ของมาใหญ่ หัวใหญ่
<laughs>
อืม มันจะเบิดฤดูกาลแล้วเนาะ ดีว่ามันยัง ได้ขนาดนี้
กินขนมเถอะนะ
งอกที่นี่แล้วก็
เดี๋ยวมันจะงอกนอแล้วไปปั๊บไม่พอ สี่เดือนนี่หรอกครับ
กินนมไหมนั่น
เริ่มงอกก็เลย
เดี๋ยวฝนมาอีกทีหนึ่งเอาเลยทีนี้
อืม
ทนไม่มีเลยนั่นขนมจีนเอามา
ถ้าไม่มีคนหาเนี่ยนั่นเลย
ฮึปลาบ้านเลยดีกว่า
ไป
นี่ ของกบ
ไป
ช่วยเรา